หากคุณมีปัญหาฟันแตก ฟันร้าว ฟันเป็นรู เนื่องจากอาการฟันผุ หรือมีการสูญเสียเนื้อฟันไปเป็นจำนวนมาก ทำให้ไม่สามารถใช้ฟันซี่นั้นๆได้อย่างปกติ จะสามารถทำให้ฟันซี่นั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ คำตอบคือ ได้ ด้วยการทำทันตกรรมที่เรียกว่าการครอบฟัน หากคุณยังไม่รู้จักการครอบฟันว่าคืออะไร มีกี่ชนิด ราคาเท่าไหร่ ข้อดี ข้อเสียคืออะไร เรามีคำตอบให้คุณ ครอบฟันหรือ Dental Crowns เป็นการรักษาและปกป้องฟันโดยการครอบหรือคลุมฟันที่เสียหายทั้งซี่ เช่น ฟันผุ แตก หัก บิ่นไม่สมบูรณ์ ทำให้ฟันซี่นั้นแข็งแรงขึ้น หรือเราสามารถครอบฟันเพื่อตกแต่งรูปทรงให้ฟันสวยงามเป็นระเบียบมากขึ้นได้เช่นกัน ด้วยการใช้โลหะล้วนหรือเซรามิกล้วน หรืออาจใช้ทั้งโลหะและเซรามิกมาปรับสีให้เข้ากับสีฟันตามธรรมชาติ เพื่อให้ฟันสวยงาม แข็งแรง นอกจากนี้การครอบฟันยังนิยมทำหลังจากการรักษารากฟันอีกด้วย เพื่อปกป้องให้ฟันกลับมาคงทน ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม ผู้ใดบ้างที่ควรครอบฟัน ผู้ที่ฟันผุหรือมีฟันแตก ฟันร้าวขนาดใหญ่ การครอบฟันจะช่วยรักษาและป้องกันฟันไม่ให้ผุหรือแตกร้าวมากขึ้น ผู้ที่ฟันเสื่อมสภาพมากเกินไป ผู้ที่ต้องการแก้ไขรูปร่างหรือสีของฟัน เช่น ฟันมีซี่เล็กเกินไป ฟันมีสีคล้ำเกินไป ผู้ที่ทำรากฟันเทียม การครอบฟันบนรากเทียมสามารถช่วยให้มีการสบฟันที่ดีขึ้นได้ ผู้ที่มีปัญหาฟันสึกจากการใช้งาน โดยการครอบฟันจะช่วยชะลอไม่ให้ฟันสึกมากขึ้น ผู้ที่ทำการรักษารากฟันและสูญเสียเนื้อฟันจากการกรอฟันมากไป ผู้มีปัญหาวัสดุอุดฟันหลุดบ่อย ผู้ที่ทำสะพานฟัน โดยการครอบฟันจะใช้ในการเชื่อมติดกับสะพานฟัน ช่วยทดแทนฟันที่สูญเสียและป้องกันฟันล้มได้ ต่อมาเป็นชนิดของการครอบฟัน 1. ครอบฟันเหล็กกล้าไร้สนิม ครอบฟันเหล็กกล้าไร้สนิม คือครอบฟันสำเร็จรูปทำจากสแตนเลส ส่วนใหญ่จะใช้กับฟันน้ำนม ซึ่งไม่ได้เน้นความสวยงามนัก เนื่องจากฟันน้ำนมต้องหลุดไปภายหลัง ใช้เวลาทำเพียงครั้งเดียว และกรอแต่งไม่นาน ไม่ต้องพิมพ์ปากเนื่องจากเด็กไม่สามารถทนการทำฟันนานๆและซับซ้อนได้ 2. ครอบฟันโลหะล้วน ครอบฟันโลหะล้วนทำจากโลหะหลายชนิด เช่น ทองคำขาว พัลเลเดียม นิกเกิล โครเมียม เป็นต้น มีความแข็งแรงสูง แต่ความสวยงามต่ำ ทำให้ฟันคู่สบสึกได้น้อยกว่าและกรอแต่งฟันน้อยกว่า เมื่อเทียบกับครอบฟันโลหะเคลือบเซรามิก ส่วนมากมักใช้ในฟันหลังมากกว่าฟันหน้า 3. ครอบฟันโลหะเคลือบเซรามิก ครอบฟันโลหะเคลือบเซรามิก มีข้อดีคือนำโลหะมาทำเป็นโครงเพื่อให้มีความแข็งแรง และใช้เซรามิกเพื่อทำให้สีเหมือนฟันตามธรรมชาติ การทำครอบฟันชนิดนี้จะต้องกรอเนื้อฟันออกเยอะกว่าครอบฟันโลหะล้วน จึงไม่เหมาะกับฟันของเด็ก 4. ครอบฟันเรซิน ครอบฟันเรซินทำจากวัสดุที่มีคุณสมบัติคล้ายพลาสติก มีความแข็งแรงพอประมาณ มักใช้เป็นครอบฟันชั่วคราวระหว่างการรักษา เช่น ครอบฟันอะคริลิกเรซิน หรือใช้เป็นครอบฟันกึ่งถาวรเพื่อใช้ในระยะยาว เช่น ครอบฟันเรซินคอมโพสิต 5. ครอบฟันเรซินเซรามิกล้วน ครอบฟันเซรามิกล้วนทำจากเซรามิกที่มีความแข็งแรง มีความใส และสวยงามเป็นธรรมชาติมากที่สุด ส่วนใหญ่มักใช้ในฟันหน้าที่ต้องการความสวยงาม หรือคนไข้ที่มีอาการแพ้โลหะ ครอบฟันเซรามิกล้วนทำจากเซรามิกได้หลายชนิด วิธีการขึ้นรูปก็มีหลากหลายวิธี แต่ครอบฟันชนิดนี้นั้นจะต้องกรอเนื้อฟันออกมากที่สุด และไม่สามารถใช้ได้กับคนที่นอนกัดฟัน หรือมีนิสัยใช้ฟันหน้ากัดแทะของแข็ง คนไข้ที่มีฟันหน้าสบคร่อมกันลึก 6. ครอบฟันเซอร์โคเนีย ครอบฟันเซอร์โคเนียเป็นครอบฟันเซรามิกล้วนชนิดหนึ่งที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบและขึ้นรูป มีความแข็งแรงมากที่สุดในบรรดาครอบฟันเซรามิกล้วน มีความสวยงามสูงแต่น้อยกว่าครอบฟันเซรามิกล้วน สามารถใช้ในฟันหลังได้ โดยเฉพาะคนไข้ที่แพ้โลหะและจำเป็นต้องทำครอบฟันในภายหลัง ต่อมาเป็นสไลด์เปรียบเทียบการครอบฟันแต่ละแบบค่ะ
ขั้นตอนการครอบฟัน ครั้งที่ 1 ทันตแพทย์จะทำการตรวจการสบฟัน สภาพเหงือก เอ็กซเรย์ และวางแผนการรักษา ทำการกรอแต่งภายใต้ยาชาเฉพาะที่ ตามชนิดของครอบฟัน พิมพ์ปาก และเลือกสีฟัน จากนั้นจะทำการใส่ครอบฟันชั่วคราวให้กับคนไข้ ครั้งที่ 2 ภายหลังจาก 3-5 วัน ทันตแพทย์จะทำการนัดหมายคนไข้มาทำการลองครอบฟัน อาจจะมีการกรอแต่งเล็กน้อย เพื่อให้ครอบฟันลงได้พอดี ทำการเช็คการสบฟัน ขอบเหงือก รอยต่อระหว่างขอบของครอบฟัน และผิวเคลือบฟัน บริเวณสัมผัสระหว่างครอบฟันและฟันธรรมชาติ สีของครอบฟันหลังจากนั้น จะทำการยึดครอบฟันโดยใช้กาวยึดทางทันตกรรม ครั้งที่ 3 ทันตแพทย์จะทำการนัดหมายคนไข้กลับมาเช็คอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆ อนามัยช่องปาก หลังจากนั้นก็ทำการนัดหมายเพื่อให้คนไข้กลับมาตรวจเช็คทุก 6 เดือน ครอบฟันมีอายุใช้งานนานแค่ไหน โดยเฉลี่ยแล้ว ครอบฟันสามารถอยู่ได้ตั้งแต่ 5-15 ปี ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตประจำวัน การดูแลรักษาความสะอาดในช่องปาก โดยต่อไปนี้เป็นตัวอย่างพฤติกรรมที่อาจจะทำให้ครอบฟันมีอายุสั้นลง พฤติกรรมนอนกัดฟัน พฤติกรรมชอบเคี้ยวน้ำแข็ง พฤติกรรมชอบกัดเล็บ พฤติกรรมชอบใช้ฟันกัดหรือฉีกสิ่งของต่างๆ เช่น ใช้ฟันเปิดกระป๋อง ใช้ฟันฉีกซองขนม การครอบฟันนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ก่อนที่จะตัดสินใจทำการครอบฟัน ควรศึกษากับข้อดีและข้อเสียก่อน ข้อดี สามารถแก้ไขรูปร่างและสีฟันให้มีความสวยงามได้เหมือนเดิม มีความคงทนแข็งแรงมากกว่าวัสดุอุดฟันโดยทั่วไป ช่วยป้องกันการแตกหักของฟันที่มีรอยผุขนาดใหญ่ ฟันที่รักษารากฟันแล้ว หรือฟันที่มีวัสดุบูรณะขนาดใหญ่ได้ ส่วนข้อเสียนั้น จำเป็นต้องกรอเนื้อฟันออกมากกว่าการอุดฟัน หลังจากทำครอบฟันใหม่ๆ บางรายอาจจะรู้สึกเสียวฟันได้ ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของทันตแพทย์ การกรอตกแต่งเนื้อฟันมีโอกาสทำอันตรายต่อโพรงประสาทฟันได้ การเคี้ยวของแข็งมากอาจจะทำให้ครอบฟันเสียหายหรือหลุดได้ และราคาสูงเมื่อเทียบกับการอุดฟัน คำแนะนำหลังการเข้ารับการทำครอบฟัน ครอบฟันสามารถมีอายุการใช้งานที่ยาวนานได้ก็ต่อเมื่อการดูแลสุขภาพของฟันที่ดี เนื่องจากมีฟันที่ใช้ฐานรับรองฟันมีสุขภาพแข็งแรง 1. หลีกเลี่ยงการเคี้ยวอาหารที่มีความแข็งภายใน 24 ชั่วโมง หลังการติดยึดครอบฟัน 2. คนไข้สามารถหลีกเลี่ยงการเกิดการบวมหรืออาการต่างๆได้โดยการบ้วนปากด้วยน้ำเกลืออย่างน้อยวันละ 3 ครั้ง 3. ควรดูแลความสะอาดบริเวณที่ติดครอบฟัน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการเกิดโรคเหงือก 4. อาการเสียวฟันเกิดขึ้นได้ในผู้ป่วยบางท่าน โดยอาการดังกล่าวจะสามารถหายได้ด้วยตัวเองภายในเวลาไม่นาน ซึ่งถ้าเกิดอาการเสียวฟัน คนไข้ควรปฏิบัติตัวดังนี้ 1. หลีกเลี่ยงการดื่มหรือรับประทานอาหารที่ร้อน หรือเย็น มีความเป็นกรด เช่น น้ำมะนาวเป็นต้น ควรเลือกใช้ยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปากที่มีสารฟลูออไรด์สูง ซึ่งสามารถช่วยปัญหาการเสียวฟันได้ และ 3. การรับประทานยาแก้ปวดสามารถช่วยลดอาการเสียวฟันได้ในระดับหนึ่ง โดยสรุปแล้ว ครอบฟันเป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับผู้ที่ฟันผุเกินกว่าจะรับรักษาด้วยการอุดฟัน ฟันแตก ฟันบิ่น ซึ่งก็มีประโยชน์ คือช่วยเสริมความแข็งแรงของฟันให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ และมีวัสดุหลายประเภทให้เลือกตามตำแหน่งที่ต้องการสวม อย่างไรก็ตาม ก็มีข้อเสียเช่น อาจจะเกิดการเสียวฟัน หรือที่ครอบฟันเสียหายได้